กลับมากับไมค์หมดหนี้ตั้งตัวครับต่อจากนี้จะเป็นหน้าที่ของอีกหนึ่งคนสู้ชีวิตบนเวทีชีวิตแห่งนี้ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับป้าสวัยจากลพบุรีครับ ป้าสวัยอยู่ลพบุรีอยู่อำเภออะไรครับ
อำเภอชัยบาดาลจ้ะ
อำเภอชัยบาดาลวันนี้จะมาเก็บแชร์เหรอครับ
จะมาเก็บใจ คุณลิงนี่ก็พูดได้ตลก
วันนี้ใส่แว่นน้ำมันเขียวด้วย
แบบว่า
เป็นไรอ่ะ
ทำตามาแล้วตามไม่ค่อยปกติ
ไปทำตาสองชั้นมา
ลอก
เนี่ยวันนี้ไปทำตาสองชั้นมาก็ฮะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่แบบว่าตามันทำ
ตาอักเสบ
ลอกตามาลอกตามาแล้วท่านี้
ลอกตา
แบบว่าเศษไม้ปลิวเข้าตาแล้วมันก็แบบทำให้ปวดก็เลยต้องใส่แว่น
อ๋อทำให้ปวดต้องใส่แว่นไม่งั้นเดี๋ยวเวลานั้นมันจะแสบตา
เนี่ยมันก็แสบแล้ว
แสบตานะ วันนี้ที่เข้ามาในรายการของเราครับคุณผู้ชมเขาแอบลูกมา แอบมาในรายการของเรา ไม่ให้ลูกรู้ เมื่อสักครู่ ลูกโทรมาถาม เจ้าหน้าที่กำลังบรีฟข้อมูลอยู่ กำลังคุยกันอยู่ แม่อาบน้ำอยู่ลูก เสียงกระดาษเปิดพุบพับพุบพับ แม่อาบน้ำอยู่ ไม่บอกเพราะลูกไม่ให้มา เพราะ ลูกบอกว่าลูกดูแลได้ แต่ป้าบอกว่าป้าอยู่เฉยๆไม่ได้ป้าไม่มีคุณค่าป้าต้องหาอะไรทำนี่คือเหตุผลของการมาไม่ตั้งตัวไปชมครับ
สวัสดีค่ะ ป้าชื่อสวัยสิริพงศ์อายุหกสิบเจ็ดปี อาชีพรับจ้างทั่วไปและก็ทำไร่ด้วย เช่าไร่เขาทำ ทำบ้างเล็กๆน้อยๆ ทุกวันนี้ป้าอยู่สองคนกับสามี สามีก็ออกไปรับจ้างตัดไม้ ก็พอได้กินได้ใช้ไปมื้อหนึ่งมื้อหนึ่ง ป้ามีลูกอยู่สองคนค่ะ ผู้หญิงคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่ง แต่ว่าคนโตเป็นผู้ชายก็เสียชีวิตไปแล้วค่ะ เหลือแต่ผู้หญิงคนเดียวที่ว่าอยู่ทุกวันนี้ก็ทำงานอยู่ ในกรุงเทพ สาเหตุที่ว่าลูกชายเสียนะคะ คือว่า ขับมอเตอร์ไซค์มาแล้วก็ไปตัดหน้ารถ รถพ่วง รถสิบแปดล้อนะคะ แล้วทีนี้เขาก็เสียชีวิตโดยไม่ได้สั่งเสียเลยค่ะ ตอนนี้ป้าก็คิดถึงลูกคนโตมาก แต่จะทำยังไงได้ล่ะเนาะในเมื่อลูกจากเราไปแล้วลูกทำบุญมาแค่นี้เราก็ต้องสู้ต่อไปนะคะ ตอนนี้ป้าก็สู้ชีวิตอยู่ค่ะแต่ว่า ป้ามีอุปสรรคที่ว่าหลังป้าไม่ดีปวดหลังแล้วก็มาปวดขา เวลาจะลุกทีนึงก็ยักแย่ยักยันลุกยากมาก ทุกวันนี้ สันหลังป้าก็ต้องใช้ผ้ามารัดไว้ค่ะผ้าของโรงพยาบาลทำให้ป้าพอจะยืนได้พอจะไปทำงานได้ก็เพราะว่าอาศัยผ้าผืนนี้แหละค่ะ สาเหตุที่ป้าปวดหลังคือว่าไปทำงานก่อสร้างตอนอายุห้าสิบห้า แล้วก็โดนรถชน ตอนนั้นที่ป้านอนอยู่ที่โรงพยาบาลที่ว่า ปวดหลังแต่ว่าไม่ใช่ว่าปวดหลังอย่างเดียวนะคะเป็นความจำเสื่อมด้วย เป็นคนที่ไหนก็ไม่รู้ชื่ออะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้หมดเลยค่ะความจำเสื่อมอยู่ปีกว่านะเกือบสองปี สามีกับลูกก็ช่วยกันรื้อฟื้นความจำให้โดยการแบบว่า พาไปชี้ตรงนั้นตรงนี้นะนี่บ้านเรานะจำได้หรือยังพยายามจะให้เราเนี่ยดีขึ้น
ป้าเคยท้อไหม
เคยท้อเหมือนกันค่ะ แต่ก็ไม่ถอย ทุกวันนี้ป้าต่อสู้ชีวิตเพราะว่าไม่อยากจะเป็นภาระของให้สามี คิดอยากจะออกหาของเก่าที่ว่าตัวเองไปไปทำอย่างอื่นไม่ค่อยได้แล้วเนี่ยหาเก็บขวดเก็บพลาสติกเก็บอะไรมารวมรวมไว้ได้วันละห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทเท่าไหร่ก็ดีใจนะคะขอให้ขอให้มันได้นะคะ ที่ว่าได้เงินตั้งตัวมาก็เพื่อจะเอาไปซื้อ รถถีบ หรือว่ารถปั่นเนี่ยนะคะเอามามาหาเก็บของเก่าหรือว่าใช้ออกกำลังด้วยค่ะแบบว่า คนแก่ขนาดป้าเนี่ยใช้ถีบเนี่ยมันจะแบบว่าเหมือนว่าออกกำลังขาไปด้วยนะคะ ถ้าเงินทุนเหลือจากซื้อรถก็จะเอามามาช่วยสามีแบบว่าทางไร่ค่ะลงทางไร่ช่วยเขา ถ้าป้าได้เงินตั้งตัวนี้ไป ทุกชีวิตก็จะดีขึ้นคือว่าป้าก็จะได้ช่วยทั้งครอบครัวเพราะว่าทุกวันนี้ เท่ากับว่าป้าเป็นภาระให้ครอบครัว ที่ว่าป้าก็อยากที่ว่าจะช่วยเหลือเขาบ้างอะไรเงี้ยพอให้ตัวเองมีรายได้เพิ่มเติมขึ้นมา ทำให้ครอบครัวจะดีขึ้นกว่าเดิม ป้าก็รักครอบครัวของป้ามาก เพราะว่าทุกคนเขาเป็นกำลังใจของป้า ทำให้ป้าได้ต่อสู้ไปนี่ค่ะ ป้าอยากบอกกับครอบครัวว่าให้กำลังใจทุกคนว่า ให้ทุกคนสู้ต่อไปแล้วป้าก็จะสู้ต่อไปสู้ด้วยกันไป
ป้าสวัย คือตอนนี้จริงๆแล้วอ่ะควรจะอยู่บ้านสบายๆไม่ต้องว่าจะมาดิ้นรนอะไรกับชีวิตตอนนี้ให้มันมากทำไมยังต้องมาใหม่ตั้งตัวแบบหลบลูกสาวอยู่
ก็ ลูกสาวก็บอกว่า แม่ก็แก่แล้วแม่ก็ควรจะพักผ่อนอยู่กับบ้านใช่ไหมคะทีนี้แต่ว่าป้าน่ะอยู่กับบ้านไม่ได้ป้ากุ้มใจ กุ้มใจหงุดหงิดมากถ้าเราไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเนี่ยเราจะหงุดหงิด แบบว่าอยากจะทำอะไรสักอย่างนึงให้ตัวเองอ่ะ มีประโยชน์บ้างอะไรเงี้ยถ้าตัวเองไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยมันเหมือนว่าเรามันไม่มีประโยชน์เลยใช่ไหมคะ
อ่า อืม
เราได้อาศัยเขาเนี่ยเราก็มีความเกรงใจเขาใช่ไหมคะเขาไปทำงานคนเดียวเนี่ย เราก็เกรงใจเขาเราก็ต้องช่วยเขาบ้างใช่ไหมคะ ถึงว่าต้องไปหาของเก่าถือถุงไปใบนึงเนี่ยไปหาเก็บโน่น
คือได้เดินก็
สบายใจ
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 ทีนี้ จะเดินอย่างเดียว ก็หมาจะไล่กัด แล้ว
ไม่ใช่
ก็ไปได้ไม่ไกลด้วย
แบบว่า
ก็แบบว่าถ้าได้ทุนตั้งตัวปุ๊บไอ้รถปั่นเนี่ยจะช่วยได้เลย
จ้ะได้เลย
แล้วได้ออกกำลังกายด้วยใช่ไหมฮะ
จ้ะ
อ่าจะได้ออกกำลังด้วย
ออกกำลังด้วยแล้วแบบว่าเราจะช่วยเราเพราะว่าถ้าเราเดินเก็บนี่นะคะ
อ่า ครับ
ก็จะได้น้อยถุงหนึ่งก็จะถือถ้าไปเจอขวดก็จะยักแย่ยักยันเลยมันหนักอ่ะ
อืม อ๋อใช่
แต่ว่าถ้าหากว่ามีรถนี่ก็เอาใส่รถเอาใส่รถใช่ไหมคะแล้วมันก็จะแบบว่า
อ๋อเออพอพอมันเต็มถุงถ้าเป็นขวดเนี่ยมันก็หนักอะเนาะมันก็ต้องกลับบ้านแล้วไง
จ้ะ มันก็ต้อง
เออถ้าเอาตั้งวางไว้แล้วเดี๋ยวเรามาเอาก็หายทั้งถุง ทีนี้หมูตู้เลยไอ้คนใหม่มาอ้าวว่จ้า ไปเลยถ้าอย่างนี้มันก็ได้หน่อยเก็บไปเรื่อยๆลูกทำไมต้องไม่อนุญาตเขาบอกว่าถ้าป้ามาทำไม่จำเป็นหรอก
เขา เขากลัวป้าจะล้มจะอะไรเดินมาเงี้ยเขาบอกว่าจะเดินไปรายการเนี่ยจะล้มมั่งจะขึ้นรถขึ้นลาไหวไหมอะไรเงี้ยนะ
นั่นน่ะสิ เออ
เขามองว่าป้าแก่จนไปไหนไม่ไหวเลย
เออ
<laughs> แต่
วันนี้ป้าก็เลยพาเพื่อนบ้านมาด้วยหนึ่งคน
จ้ะ
ถ้าล้มจะได้ล้มด้วยกัน
<laughs> พยุงพยุงกันไป
ก็ พยุงกันไปสองคนนะ นี่ไง หลบลูกถ้าลูกรู้จะเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็ลูกก็จะตำหนิบ้างนิดหน่อยแต่ว่าเราก็ต้องพูดด้วยเหตุผลให้ลูกฟังอะนะ
อืม
ว่า แม่ก็ต้องหาช่วยลูก แม่ต้องหาช่วยพ่อเขา แล้วก็ช่วยหนูด้วย ไม่ใช่ช่วยแต่ว่านั่น ไม่ใช่ว่าช่วยตัวเอง คือแบบหมายถึงว่าช่วยครอบครัวด้วย
อืม ทีนี้อาการป่วยนี่สิคือถ้าปกติก็โอเค ทีนี้พอมีอาการว่าถ้าสมมติว่าถ้าไม่รัดที่ประคองหลังไว้เนี่ย เห็นบอกว่าโอ้โหจะทำอะไรไม่ค่อยได้แล้วล้มเลยเหรอ
เหมือนกับเสาที่ว่าตั้งแล้วไม่มีอะไรค้ำยันเนี่ยค่ะ ก็จะล้ม
เออ
จะเอ็นไปทางนี้ เอ็นไปทางนี้เนี่ย
ก็คือที่รถชน
จ้ะ
อยู่ๆรถมาชนป้าได้ไง
ป้าถีบจักรยานไปทำงานก่อสร้าง
ครับ
และทีนี้ รถสิบล้อก็ มาเฉี่ยว มาชนข้างหลังเลย ไม่ใช่เฉี่ยวหรอกชนป้ากระเด็นไปตกริมถนนเลย แล้วก็ ไม่รู้เรื่องเลย จำอะไรไม่ได้เลย
สลบ หัวไปฟาดพื้น
จ้ะ แล้วทีนี้ก็พอ พอรู้สึกตัวมาก็ ไม่รู้ ไม่รู้เรื่องแล้ว
คือจำใครไม่ได้เลย
แบบว่า จำไม่ได้เลย แม้แต่ตัวเองก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไร เขาถาม หมอพยายามมาถามว่าชื่ออะไรเนี่ย
ป้าก็ไม่รู้
สั่นหัว
จำลูกก็ไม่ได้ จำผัวก็ไม่ได้
จำไม่ได้หมด
จำไม่ได้เลย
เป็นอยู่ปีกว่าค่ะ
เออ แล้ววันดีคืนดีมันจะมาจำได้ไงฮะป้าสวัย
จนว่า ก็ เป็นเพราะว่าหมอเขา ช่วยเหลือ แบบว่าทาง ไม่รู้หมออะไรหมอจิตอะไรเขาเนี่ยนะ
หมอ จิตฮะ
มามารักษาแล้วก็ให้ยาบ้างอะไรบ้าง ก็ค่อยๆ ค่อยๆดีขึ้นเออค่อยๆดีขึ้น
ฟื้นขึ้น อาศัยลูก สามีมาช่วยกันเอารูปมาให้ดู
อ่า ก็บอก
อ๋อเหตุการณ์ก็เริ่มมา
จ้ะ
เริ่มจำลูกกับสามีจำมาไหนได้ก่อนฮะ
จำได้หมดเลย จำลูก
อ๋อเหรอ
จ้ะ
พอมาปุ๊บจำได้พร้อมๆกันเลย
จำได้หมดเลย ถ้าว่าพอความจำมาแล้วก็ ก็เริ่มจำได้หมด ทั้งลูก
เออ
ทั้งแฟนอะไร ทั้งสามีเนี่ย
เออทีนี้อยู่ๆไปก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นก็ชีวิตน่าจะโอเคละ อยู่มา ลูกชาย
เสีย
ขับรถไปตัดหน้ารถ รถพ่วงสิบแปดล้อ ตายคาที่
ไม่ได้สั่งเสียเลย
ตายกระทันหันเลย
ไม่ได้ลา ไม่ได้บอก ไม่ได้เล่าอะไรเลย
ตอนนั้นน่ะได้ยินข่าวแล้วเสียใจแบบสุดๆไหม
สุดเลยอ่ะ ล้มทั้งยืน
พอลูกชายตาย ป้าเครียดเป็น อาการเครียดเลยปวดหัวกินยาเลย ลุง
กินเหล้า
กินเหล้า นี่เป๋หมดเลย ทีนี้พอกินเหล้าก็คือเมาแบบไม่สนใจอะไรเลย งานไม่ได้ทำเลยอะ ว่างั้น ไม่ได้ทำอะไรเลยอะ
แบบย่ำแย่
จนป้าสวัยเนี่ยต้องพาไปเลิกหาพระ
หาพระ
หลวงพ่อก็ให้ยาสมุนไพรมากินกินแล้วอาการเป็นไง
จะกินแล้วอาอาเจียนค่ะอ่อนเพลียเลยอาเจียน อาเจียนออกมาเป็นถังเลยนะคะ
เหมือนถังน้ำหนึ่งถังเนี่ย
จ้ะจ้ะ แบบว่าจนว่าเขาเนี่ยหน้าเหลืองไปเลยจนโอ้โหเห็นแล้วตกใจอ่ะ
เออ พออ้วกหลังจากนั้นพออ้วกหมดฤทธิ์อ้วกเรียบร้อย
ก็เขาก็ให้ยากลับไปกินบ้านอีก
ครับ
แล้วก็ เขาก็ไม่ไม่ไม่ใกล้ใกล้เหล้าเลยเขาแบบว่าเขาบอกว่าเขาเหม็น
อืม
เขาไม่ใกล้เหล้าเลยเขาบอก
เอานั่นก็ฝ่ายสามีดีขึ้นฝ่ายป้าสวัยก็ดีขึ้นเหมือนกัน จากที่ว่าไม่ไหวไม่ไหวดีขึ้นเนี่ยถึงขั้นเครียดไปหาหมอตลอดเวลาดีได้เพราะ
เสียงเพลง
เสียงเพลง
ฟังเพลงตั้งแต่ผ่องศรีรุ่งฤดีบุษยาขวัญจิตขนมาร้องหมด ขนมาหัดร้องอย่างเงี้ย สิบห้าวันนี้หายเลยค่ะ
ฮะ
สิบห้าวันที่ว่าร้องเพลงฟังเพลงเนี่ยอาการปวดหัวอาการอาเจียนไม่มีเลยกระทั่งทุกวันนี้ค่ะ
เลอเฮ้ยไม่น่าเชื่อถ้าใครเครียดเครียดเนี่ยเขาบอกแบบดนตรีบำบัดเลยนะ
ปลดปล่อยเออ
เอาละวันนี้นะครับป้าจะทำสำเร็จหรือไม่นะครับที่อยากจะได้รถถีบ แล้วก็มีทุนให้กับคุณลุงได้ไปทำไร่เพิ่มเติมนะครับ เอาละเพลงที่ป้าสวัยจะร้องคือเพลง
ขอใจกันหนาว
แม้ร่างกายไม่แข็งแรง แต่เธอก็ไม่ขออยู่เฉยอย่างไร้ประโยชน์ เสียงร้องจะช่วยให้ป้าสวัยได้ทุนไปซื้อรถถีบเก็บของเก่าอย่างที่หวังหรือไม่ ช่วงหน้าต้องติดตาม